คุณผู้ชมครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นสปอร์ต เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ เราจะไปส่งที่เชียงใหม่นะครับ ดอยหลวงเชียงดาวของร้อยตำรวจตรีชานรงค์นะครับ ชุด Y นะครับ ชุดนี้เราติดตั้งให้นะครับ พร้อมเซ็ตล้อแม็กใหม่ขอบ ยี่สิบ คันนี้ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นรุ่นกลางที่ฟังก์ชันเนี่ยน้องๆตัวท็อปตัวรุ่น Wildtrak นะครับ ใส่ฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างจะครบเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ มีซุ้มล้อให้ สี่ ชิ้น มาส่วนของด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมีตกแต่งไฟท้ายให้ใหม่นะครับ เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับ ของเดิมจะไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี อันนี้เราติดท้าย Full แอล อี ดี แบบนาฬิกาทรายแบบนี้เลย คิ้วล้อ สี่ ชิ้น เซ็ตล้อแม็กนะครับ ระบบฝาท้ายก็จะมีระบบผ่อนแรงนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ สิบ นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยดิจิตอล แปด นิ้วนะครับ สนใจยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ at promotion ford มาได้เลยนะครับ ตามที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ